ประธานกรรมาธิการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกรมทรัพยากรน้ำเร่งหาแหล่งน้ำใต้ดินที่มีอยู่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านลูกบาศก์เมตรอยู่ตรงไหน หากพบยันไม่จำเป็นต้องสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำ ชี้ทุกวันนี้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับน้ำบาดาลจำนวนมากแต่กลับถูกนำไปขึ้นหิ้ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายศักดาวิเชียรศิลป์สสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเขตสี่ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญ สภาผู้แทนราษฎร อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เปิดเผยว่า วันนี้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับน้ำบาดาลจำนวนมาก แต่งานวิจัยดังกล่าว กลับถูกขึ้นหิ้ง จึงต้องถามกันตรงๆว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นคุ้มค่า เกิดประโยชน์กับประชาชนหรือไม่ เพราะสิ่งที่น่ากังวลคือ บางโครงการทำแล้วทำอีก ทำเพื่อสักแต่ใช้เงินงบประมาณ ซึ่งเงินกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล ตั้งขึ้นมาและใช้จ่ายเงินในระดับกรม จึงฝากข้อสังเกตไปว่าคณะกรรมการเวลาอนุมัติเงินจะต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบ
ประเด็นถัดมา น้ำบาดาลอยู่ใต้ดิน แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่เรามีข้อมูลวิชาการแล้วว่า น้ำใต้ดินมีมากกว่าน้ำบนดินมหาศาล ซึ่งคาดว่าน่าจะมีมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมากกว่าน้ำผิวดินที่หมายถึงน้ำบนดินที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นเขื่อน สระแม่น้ำ น่าจะมีแค่ เจ็ดหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร แต่เราไม่มีทางรู้ว่าน้ำอยู่ตรงไหน นี่คือหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่จะต้องไปสำรวจว่าปริมาณน้ำจำนวนมหาศาล หนึ่งจุดสอง ล้านล้านลูกบาศก์เมตรนี้อยู่ตรงไหนบ้าง เราต้องไม่เอาเงินนี้ไปใช้เรื่องอื่น แต่ต้องเอาเงินไปใช้กับการสำรวจหาแหล่งน้ำบาดาล ซึ่งผมไม่เคยเจอโครงการเหล่านี้เลย เพราะถ้าเราไปหาน้ำใต้ดินเหล่านี้ เจอเราจะไม่ต้องไปสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำอีก กรมทรัพยากรน้ำต้องตอบให้ได้ว่ามีน้ำใต้ดินอยู่ตรงไหน ถามท่าน ท่านก็บอกให้ไปดูแผนที่
แม่ค้าพ่อค้ามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากห้วยกระเจ้าเนี่ยแหละครับ อยู่ในตลาด
เป็นเป็นแม่ค้าขายดีไหม
อ๋อก็ขายดีไหมล่ะฮะ ก็เรื่อยๆครับเพิ่งจะมาด้วย
เหรอ
แต่ผมมาเน้นขายถูกเพราะว่าคนที่มาเขาจะได้จับจ่ายใช้สอยได้ง่ายครับ
มัน
วันนี้ผมมาวันที่สองแล้วครับ
อืม
ยี่สิบบาทเองครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ
เอ่อทีเนี้ยก่อนก่อนหน้านี้เราขายในตลาดแล้วแล้วทำไมถึงคิดมาย้ายย้ายมาขายที่นี่
เพราะว่าคนเนี่ยมันเป็นเหมือนแลนด์มาร์คใหม่ครับ เราเลยมาที่นี่ครับ เพราะว่า มีตั้งแต่มีบ่อน้ำพุโซดาก็คนก็มาที่นี่กันเยอะครับ ในตลาดก็เงียบมากก็เลยมาขาย ก็ อยากจะขอบคุณนะครับ ที่มาเจาะบ่อให้กับพี่น้องห้วยกระเจ้าเพราะว่า เนื่องด้วยพื้นที่ห้วยกระเจ้าเนี่ยแล้งมากอยู่แล้วด้วย แล้วยิ่งมาทำแบบนี้มันก็เลยทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็หายแล้งด้วยครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ดีใจอะชอบดีๆอะขึ้นไปเลย
ก็อยากจะขอบคุณท่านอธิบดีนะครับ ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ท่านอธิบดีกรมน้ำบาดาลนะครับ ที่มาเจาะให้รวมไปถึงผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกท่านนายกนะครับ
ต้องขอบคุณนะครับเหล้าเขียวนะครับ
ที่นำงบประมาณมาสนับสนุนเจาะน้ำบ่อบาดาลให้กับพี่น้องห้วยกระเจ้านะครับ
ชาว
ก็พี่น้องห้วยกระเจ้าก็จะได้หายแล้งก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่ทำให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ครับ
ขนม ก็
แต่หวังว่าจะมีโครงการแบบนี้ให้พี่น้องบรรเทาปัญหาให้พี่น้องอีก
ร้านความสุข เทพี
หลาย ๆ ที่เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามทาง
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยแบบมันแรงมากครับ ไม่ไม่ไม่เคยเห็นครับว่าว่าจะมีอย่างนี้ขึ้นมา
หรือผู้หลัง
มันแรงมาก แรงมาตั้งแต่ผมเกิดก็แรงทำกินก็ยากครับ
ในขณะที่ท่าน
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ